มาครับ วันนี้กิ๋นต๋ำถั่วตวยกั๋นเนาะ
โอเค
เหมาะขนาดครับ นี่ผมก็ตำเองครับ ต๋อนตำไว้ถ่าย อยู่บ้านคนเดียวครับผม เวียนกิ๋นกิ๋นง่ายๆ นะครับผม นี่ เหมาะ ผักสลัดนี่ก็กิ๋นกับหยังก็ลำนะครับ ผมยังมักเลย อย่ากัดดังครับ บ่ค่อยมีแฮง หลายคนอาจจะ เอ้า ลาออกทำหยัง จะอั้นจะอี้ ผมก็เลือกแล้วครับ ตัดสินใจ๋ละ คือบางทีมันเบื่อ ตี้จริงทำงานตี้ไหนมันก็น่าเบื่อเหมือนกั๋นแหละครับ แต่ว่าบางทีเฮาเบื่อ เบื่อสังคมในนั้น เบื่อ มันบ่มีชาเลนจ์ มันทำแล้วมันก็เหมือนเดิม เข้าไปมันบ่ได้มีหยังเปลี่ยนแปลงครับ ก็ควรจะต้องเดินถอยออกมา ตั้งหลักใหม่นะครับ ใผตี้กึ๊ดว่าตั๋วเองมีความสามารถนะครับ ก็ลองหาชาเลนจ์ใหม่ๆ ดูนะครับ จริงๆ ก๋านทำงานมันก็อยู่ตี้ความสามารถของเฮาทั้งหมดนะครับ จบอะหยังก็บ่สำคัญครับ สำคัญตี้เฮาเรียนรู้มัน ผมก็จะสอนน้องตี้อยู่ตังในตลอดนะครับ ว่าต้องจะใด ผมก็อยู่บ่นักเต้าใดนะครับ แต่ว่าคือเฮาก็ต้องดูว่าเฮาจะต้องก้าวไปแบบไหนครับผม ทุกคนก็ต้องมีความสามารถ สุดท้ายบั้นปลายชีวิตก็คือต้องกลับไปอยู่บ้าน เฮาก็ต้องทำหยังไว้ก่อน ก่อนตี้เฮาจะกลับไปอยู่บ้านแบบนี้ครับ อย่างผม ผมก็ฮู้บั้นปลายชีวิตตั๋วเองว่าต้องเป๋นแบบไหนนะครับ ผมก็ อย่างผมทำสวน ทำนู่นนี่นั่น อันก็คืออนาคตตี้ผมจะต้องกลับไปใจ๊ชีวิตอยู่ตี้บ้านนะครับ กับศรีภรรยาผมเนาะ แต่ว่าอย่างตี้เฮาบอกก็คือ ช่วงตี้เฮามีแฮงอยู่เนี่ย เฮาก็ทำงานของเฮา หาตังค์ไปเรื่อยๆ แล้วก็สร้างเด็กใหม่ๆ ขึ้นมานะครับ แทนเฮานะครับ อันนี้คือก๋านเป๋นผู้นำตี้ดีครับผม เนาะ สู้ๆ ครับผม ทุกๆ คน